ต่อไปนี้เป็นคำอธิษฐานรักษาโรคไตขอให้ท่านอธิษฐานด้วยความถ่อมใจด้วยความเชื่อวางใจในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในการเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐของพระองค์ขอให้ท่านสงบใจและนิ่งและเอามือวางที่ไตและขอให้ท่านอธิษฐานด้วยความเชื่อมั่นว่าจะหายท่านสามารถอธิษฐานทุกวันเช้าเย็นหรือ3เวลาเช้าเที่ยงเย็นก็ได้และอาจจะใช้สมุนไพรที่รักษาโรคไตรับประทานด้วยก็ได้สมุนไพรที่รักษาโรคไตที่ใช้อยู่กันก็มี9ชนิดด้วยกันที่ใช้บำรุงและรักษาโรคไต 1 ก็คือใบบัวบก 2. กระวาน 3. กระเจี๊ยบแดง 4. กล้วยป่า 5. 7 กำลังช้างสาร 6. ผักขมหิน 7. หญ้าหนวดแมว 8. ต้นเกล็ดปลา 9. หญ้าไผ่น้ำท่านสามารถชงกินกับน้ำร้อนได้ใช้ทั้งหมด1ช้อนโต๊ะปั่นรวมกันและชงกับน้ำร้อนโดยใส่น้ำร้อนเข้าไปปั่นร่วมกันก็ได้หรือใช้สมุนไพรบางตัวหรือใช้ตัวเดียวก็ได้ใช้1ช้อนโต๊ะปั่นกับน้ำร้อนปั่นกับน้ำอุ่นรับประทานทุกวันเช้าเย็นก็จะช่วยได้อีกอย่างหนึ่งซึ่งจะช่วยรักษาโรคไตร่วมกับอธิษฐานก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากขอให้ท่านสงบใจและถ่อมใจลงและอธิษฐานตามข้าพเจ้าด้วยความเชื่อวางใจในการเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐของพระเจ้าในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ขอให้ท่านอธิษฐานตามข้าพเจ้าด้วยความเชื่อสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงอิทธิฤทธิ์พระเจ้าผู้ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐเยโฮวาลาฟาผู้ทรงรักษาโรคได้ทุกชนิดในโลกนี้ขอพระองค์ทรงเมตตาแตะต้องที่ไตของลูกระบบเลือดของลูกร่างกายลูกให้หายเป็นปกติขอรักษาโรคไตของลูกให้หายเป็นปกติด้วยเถิดขอไฟของพระเยซูคริสต์เจ้าแตะต้องที่ไตลูกเยียวยารักษาให้หายด้วยความอัศจรรย์ของพระองค์ด้วยความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าขอให้ไตลูกหายเป็นปกติหายเป็นปกติหายเป็นปกติด้วยเถิดขอพระหัตถ์ของพระองค์สัมผัสที่ไตลูกสัมผัสสัมผัสให้ไตนั้นทำงานเป็นปกติ ให้โรคต่างๆที่แทรกซ้อนอยู่ที่ไต เชื้อโรคต่างๆให้ตายทั้งหมด ขอให้ระบบเลือดต่างๆ หรือโรคต่างๆในร่างกายโลก หายเป็นปกติด้วยเถิด ขอพระเจ้าช่วยเหลือ ช่วยเหลือ ด้วยพระคุณความรักความเมตตาของพระองค์ ลูกเชื่อวางใจในการรักษา ในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ในฤทธิ์เดชของพระองค์ ลูกขอบพระคุณพระองค์ ที่ทรงเมตตาลูก ประทานกำลังใจ สันติสุขความรักในจิตใจลูก ให้ลูกเข้มแข็งและกล้าหาญ และหายจากโรคไตด้วยเถิด ลูกขอบพระคุณ และสรรเสริญพระองค์ ผู้ทรงประทับบนสวรรค์ แพทย์ผู้ประเสริฐผู้ทรงยิ่งใหญ่ ขอบพระคุณ สรรเสริญในพระเมตตาของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน สำหรับพี่น้องคนใดที่พระเจ้าทรงดลใจหรือให้พระใจใส่พระใจในการถวายช่วยเหลือพันธกิจพระเจ้ารักท่าน God Love You 78 ซึ่งเป็นพันธกิจในการประกาศข่าวประเสริฐหนุนใจเสริมสร้างพัฒนาฝ่ายวิญญาณให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณและเป็นพันธกิจในการปลดปล่อยผู้คนจากผีมารซาตานจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆและการเยียวยารักษาโรคและการบุกเบิกคริสตจักรใหม่และยังมีพันธกิจอื่นๆซึ่งเป็นนิมิตหมายในพันธกิจของพระเจ้ารักท่าน God Love You 78 พี่น้องสามารถโอนเงินถวายผ่านทางเลขที่บัญชี 020-309-006458 ธนาคารออมสินในชื่อของข้าพเจ้าได้อาจารย์วิชเยนทร์ ดนตรีพรรัตน์ หรือพี่น้องจะถวายโอนเงินเข้าทางพร้อมเพย์ในหมายเลข 061-271-3217 ได้เช่นกันครับ ปกติพันธกิจพระเจ้ารักท่าน God Love You 78 ส่วนใหญ่ข้าพเจ้าก็ใช้เงินส่วนตัวในการทำภารกิจนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องที่ถวายสนับสนุนงานภารกิจพระเจ้ารักท่าน God love you 78 ให้ลุล่วงตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรชีวิตของท่านการงานของท่านและครอบครัวของท่านและการรับใช้ของท่านให้สำเร็จตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดและให้ท่านมั่งมีบริบูรณ์ในทรัพย์สินเงินทองและมั่งคั่งในฝ่ายวิญญาณและมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงไม่มีโรคภัยจนกว่าพระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนได้รับการเสริมกำลังเรี่ยวแรงทำงานพระองค์สำเร็จและได้รับบำเหน็จในสวรรค์ด้วยการช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่ถวายเป็นหลายร้อยเท่าหลายพันเท่า ให้ท่านมั่งคั่งและบริบูรณ์ในคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในการถวายด้วยความจริงใจถวายซึ่งมาจากการดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการช่วยเหลืองานของพระเจ้าให้สำเร็จตามน้ำพระทัยของพระองค์ เป็นการถวายช่วยเหลืองานของพระองค์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆแต่หวังบำเหน็จรางวัลการตอบแทนจากพระเจ้า และการถวายนั้นเป็นทานลับไม่โอ้อวดต่อผู้อื่นแต่ให้พระบิดาพระเจ้าบนสวรรค์ทรงรู้ผู้เดียวและตอบแทนท่านเป็นส่วนตัวอวยพรครอบครัวท่านชีวิตท่านและธุรกิจการงานของท่านทุกอย่างให้รุ่งเรืองสำเร็จด้วยคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านที่ถวาย ขอให้พี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระเจ้าทุกคนในการรับใช้ในการช่วยเหลืองานของพระองค์ให้สำเร็จในคริสตจักรในพระกายของพระองค์ทุกคนเถิดขอขอบพระคุณบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์และอวยพรพี่น้องทุกคนให้สำเร็จทุกคนครับ